มลลันรอนาอยังแกไอ้ครีมบำรุงผิวหอมแดงสีสเกตคืออะไระนี่แกไม่รู้หรอมันก็คือครีมบำรุงผิวที่สกัดจากสารสำคัญของหอมแดงสีสเกตไงแกหอมแดงสีสเกตใช่ค่ะบ้าหรอแกไอ้หอมแดงเนี่ยจะไปสกัดเป็นครีมบำรุงผิวได้ยังไงเอามาน,นี่เลยพอออกคะ่ะ มหานุด่วนค่ะพออ,อค่ะพออค่ะ พอออกคะ่ะด่วนคะ่ะพอสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับผมพอ,อธวัชชัยนิ่มกิ่งรัต ครีมบำรุงผิวหอมแดงสีสะเกตคือครีมที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากขอมแดงสีสะเกตซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ G.I มีอัตลักษณ์แตกต่างจากที่อื่นก็คือดินที่ปลูกเป็นดินลุ่มแม่น้ำมูนและแม่น้ำชีลาไหลมาบรรจบกันทับถมกันเป็นเวลานาน,านมากมีความอุดมสมบูรณ์สูงและที่สำคัญปราดเกษได้คิดค้นเคล็ดลับในการปลูกหอมแดงให้มีคุณภาพสูง โดยใช้ดินจอมปลวกที่มีแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุสูงมากมาผสมกับดินลุ่มแม่น้ําทําให้หอมแดงสีสเกตมีการเจริญเติบโตดีคุณภาพสูงกลิ่นหอมรสหวานและมีประโยชน์พอออคะขออนุญาตเปลี่ยนแบ็กกราวเพลงได้ไหมคะขอเปลี่ยนอีกรอบนึงได้ไหมคะ พอ,อขอเปลียนอีกรอบหนึ่งนะคะพออค่ะพออพออค่ะพออค่ะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะมีงานวิจัยรองรับไหมคะท่านผู้ว่าครับสะดวกแวะมาที่ร้านกาแฟไหมครับน้องเขาอยากได้ความมั่นใจโอเคครับท่านผู้ว่าผมจะรอครับอท่านผู้ว่าสว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคือน้องคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารสกัดจากหอมแดงเนี่ยเขาอยาก ได้ความมั่นใจท่านผู้ว่าช่วยบอกหน่อยครับว่าแนวคิดและนโยบายทําไมเราถึงได้สนับสนุนให้เกิดผลิตภัณฑ์จากหอมแดงครับคืออย่างนี้ฮะจังหวัดศรีสะเกษของพวกเราเนี่ยเพล่งเห็นว่าหอมแดงเนี่ยคือพืชเศรษฐกิจที่สําคัญของจังหวัดในแต่ละปีเนี่ยนำรายได้เข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษร่วมพันล้านบาทและส่งผลต่อเกษตรกรหลายหมื่นครอบครัวครับใช่ครับท่านผู้ว่าพูดง่ายๆเลยครับหอมแดงมีสรรพคุณมากมาย แต่ทุกวันนี้หอมแดงมันล้นตลาดเราเลยคิดหาวิธีช่วยเหลือเกษตรกรโดยการเอาหอมแดงเนี่ยมาแปรรูปการแปรรูปนี่มี2ขั้นตอนนะครับแับหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับโกศกว่างไหมครับช่วยอธิบายขั้นตอนการแปรรูปให้น้องๆเข้าฟังหน่อยครับรวมถึงท่านผู้ว่าด้วยครับได้ครับท่านผอการแปรรูปหอมแดงจะมี2ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือ การแปลร,รูปทําเป็นหอมพร้อมใช้หมายถึงหอมสะดวกใช้ปรุงได้ทันทีและเก็บรักษาได้นาน และ 2. ส,ส่วนที่เหลือจากการบริโภคก็จะนำไปสกัดเอาสารสำคัญของหอมแดงโดยที่ทางกองวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลิตผลเกษตรกรมวิชาการเกษตรหรือกอวปและได้จดอนุสิทธิบตัตรวิธีการสกัดสารสำคัญจากหอมแดงกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาและขึ้นทะเบียนสารสกัดจากหอมแดงไว้แล้วใช่ค่ะ ขั้นตอนของการสกัดสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากส่วนเหลือใช้ของหอมแดงเราจะเริ่มต้นจากการนำส่วนเหลือใช้ของหอมแดงมาบดให้ละเอียดจากนั้นเติมตัวทำละลายนำไปแช่ไว้และนำมากรองตัวทำละลายออกหลังจากนั้นเราจะระเหยตัวทำละลายออกและได้สารสกัดจากส่วนเหลือใช้ของหอมแดง สารสกัดที่ได้จากส่วนเหลือใช้ของหอมแดงนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ดังนั้นเราจึงต้องนำไปขึ้นทะเบียนกับ Personal Care Product Council ก่อนที่จะนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะโดยเราได้นำสารสกัดนี้ไปศึกษารทธิ์ทางเภสัชวิทยาและนำไปสร้างนวัตกรรมเครื่องสำอาง หลังจากที่เราได้รับสารสกัดหอมแดงเรานํามาทดสอบฤทธิ์ทั้งในระดับหลอดทดลองและระดับเซลเพาะเลี้ยงพบว่าสารสกัดหอมแดงมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียมีฤทธิ์เล่งการสมานแผลต้านอนุมูลอิสระและบำรุงผิวหลังจากนั้นเรานําสารสกัดหอมแดงที่ทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยมาพัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสําอางในโครงการนี้เราพัฒนา3ผลิตภัณฑ์คือเจลแต้มสิวโฟมล้างหน้าและครีมบำรุงผิวหน้า ซึ่งสารสกรัดหอมแดงเนี่ยในอนาคตอาจจะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอื่นๆได้อีกค่ะ ก็คนสวยอะหายใจเบาๆก็สวยหรอปะ Baby,